อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู
สวัสดีค่ะฝากช่องค่ะฝากช่อง
อ่า ไข่
เรา
สวัสดีค่ะ
สาวดาสัตหีบนะครับ
ฝากช่องสาวดาด้วยนะคะ สาวดาเว้นวรรคสัตหีบค่ะ
อ
ค่ะ ช่วยดันๆด้วยนะคะ ยังไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ อ แอล ค่ะของเล่น
อยู่ด้านใน
แอลคนเมืองเจ้า
อันนี้แม่บ้านบ่าวหอมนะคะ อยู่ด้านในกันนู่น
แล้วที่ต่าง
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะ
เราพบเรากับสาวบ้านนอกนะนี่ไอ้งามสลอเลย
เด็กเดอร์นะคะ เด็กเดอร์อยู่ข้างใน
เนี่ยค่ะมีเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์
กำลัง
เนี่ยค่ะ
แต่งหน้านะคะที่ร้าน
มาติดตาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวดาสัตหีบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ฝากเจดาสัตหีบด้วยนะคะ สาวดาพูดผิด
ติดตาม สาวดาเว้นวรรคสัตหีบ
มันเป็นเจอ นะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาวสาวดา
ครับ
เว้นวรรคสัตหีบเนี่ยค่ะ
อ๋อณสัตหีบครับผม
ค่ะ ช่วยติดกดติดตามด้วยนะคะ ยังไม่ถึงพัน sub เลย
ติดตามด้วยครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ยังไลฟ์สดไม่ได้
Subscribe ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะเจอ
<laughs>
เล่นนะ
เพิ่งมาถึงเมื่อคืนค่ะ
เมืองเจ้าภาคเจ้าเมืองเจ้า
บอกว่ามีอะไรมาไม่รู้ไอไอคนชื่อไอมา
ฮะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพอดีผมเจ้าของตึกพอดีเขาให้มาดูว่ามีไอซ์มา
สวัสดี อ๋อ อันนี้เจ้าของตึกนะคะ
อ๋อเจ้าของตึกนะคะ
ค่ะ เจ้าของตึก
โอ้เจ้าของตึกรอขนาดนี้แล้วคนข้างในจะรอขนาดไหน
ของ บีเจออร่าคลินิกเวชกรรมนะคะสาขาธาตุพนมค่ะ
น้องใบบัว
อันนี้
ค่ะ
วันนี้ดาราไออะไร
พอดีซื้อของเสร็จพี่
เนี่ยค่ะตึกนี้นะคะ
ฮะ
ท่านออกมาเลย
ดี เจ Aura คลินิกเวชกรรมนะคะ
แต่งแต่งตัวอยู่ใช่ไหม
สาขาพระธาตุพนม
ใส่ไป ซื้อของ
สาขา
เราพอดีเราแต่งตัวแล้วเราออกมาทานกระทัน
อืม
เนาะโอ้ครับผมเห็นแก
มันนี่นะ
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะ
แกก็เลย
ก็คือเขาเชิญน้องไอซ์มาเพื่อโปรโมทร้านเขา
พรีเซนเตอร์เอาง่ายๆเนาะ
ก็คือโรงแรมอะไรประมาณนี้
ชื่อนี้ที่เยอะจากแค่มาเที่ยวแล้ว
สวัสดีค่ะ
น่ารักทุกคนน่ารักทุกคนเลย
รวมทั้งยูทูบเบอร์ตั้งไหม
น่ารักทุกคนค่ะ
ยิ่งเด็กได้ยิ่งน่ารักมากเลยเนาะอืม
ไม่จริงๆทำคำตอบไม่ต้องให้น้องไอซ์ตอบเองแต่ถ้าถามแม่นะน้องไอซ์ยังว่าง
เออ
น้องไอซ์ยังว่าง
ไม่มีคนนั่งบอกข้างๆใช่ไหมครับ
คุณแม่น้องไอซ์นะคะ
ไม่มีค่ะไม่มีมีแม่คนเดียว
มีแม่คนเดียว
นี่คุณแม่น้องไอซ์นะคะ
ผมว่าอีกสักวันหนึ่งคุณแม่ต้องนั่งข้างท้ายแล้วนะฮะ
นั่งออกไม่ ไรค่ะ
คุณแม่คะน้ำพริกน้ำพริกของคุณแม่ตอนนี้ทำทันไหมคะ
จริงๆถามว่าทำทันไหมไม่ทันนะคะ แต่ว่าคุณแม่ทำเรื่อยๆ แม่ทำทุกวัน
พี่เข้ามาก็ได้
สดทุกวัน
ถ้าเขาต้องการสั่งสั่งช่องทางไหน
ต้องสั่ง
ขอบคุณค่ะ
ไลน์ของน้องไอซ์นะคะเพจน้องไอซ์ทางเดียวเลยค่ะ
ที่ ที่ต่อไปคือลานลานพญาศรีสัตนาคราชนะริมน้ำ
สัตยานาคราช
ค่ะนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปริมน้ำ
ขอบคุณยายลินขอบคุณยายลินนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่น้องไออัปเดตแล้วนะคะหัวใจน้องไอยังว่าง
สวัสดี ค่ะ ยังว่างค่ะยังว่าง
คุณแม่ยืนยัน
รับสมัครไหมคะคุณแม่
ไหนไหน
มาแล้ว
หมกพวกหมกพวกอยู่ไหน
มามา
หมกพวกอยู่ไหน
หนูถามแทนสาวๆ
โอ้
นึกว่านึกว่าถามแทนตัวเอง ถ้าถามแทนตัวเองน้องไอ้บอก
รู้เมื่อวานนี้ไทยแลนด์สวยๆเนาะ
ถ้าถามแทนตัวเองคงไม่ได้เพราะว่าผู้กำกับตามมาด้วย
อ๋อมีผู้กำกับแล้วเหรอคะ
ค่ะค่ะ
นึกว่ามีแต่สารวัตร
มีผู้กำกับด้วย
การเรียนก็ว่างนะ
โอ้โห ดูตามมุกไม่ทันนะเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ลุงป้าทานข้าวอยู่นะครับลุงป้าทานข้าวอยู่คุณแม่ทานข้าวแล้วเนาะ
ได้ทาน
แล้วนะลุงป้ายังไม่ได้ทานข้าวเลย
กำลังทานกำลังทาน
ร้อนมากค่ะแต่ว่าข้างในอากาศ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราหลบให้ครับ
อ่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ออกมาตกใจ
เข้ามาตกใจเราเตรียมหมดแล้ว เรายึดคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้บ่าวหอมนะคะ อันนี้ กัปตันดัมซิ่ง อันนี้เด็กเดอร์จ้ะ อันนี้แพรวพราวนั่งอยู่นะคะ
เราก็ถาม
อันนี้
ก่อนนะครับ
อนุวัฒน์อนุวัฒน์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้ถามว่า แม่น้องไอซ์มาด้วยแต่พ่อน้องไอซ์นะคะ
อ๋อพ่อน้องไอซ์ทำงานค่ะไม่มา อันนี้น้องไอซ์ก็มาแบบด่วน ก็เลยไม่ได้ชวนใครเลย พอดีแม่กับป้าอยู่บ้านเดียวกับน้องไอซ์ไงพ่อก็อยู่อีกบ้านนึงเพราะว่าเขาทำงานอยู่ก็เลยมาไม่ได้ มาด่วนค่ะ ถ้าถ้ามีเวลาก็คงได้มาทั้งครอบครัว เอาไว้โอกาสหน้าที่น้องไอซ์ว่างๆ จะแวะมา มาเที่ยวอีก มาเที่ยวบ้านกกอกอีกค่ะ
เอาไว้มาเป็นครอบครัว
ค่ะ
มาดูบรรยากาศด้านนี้นะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเราติดตามต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน อันนี้สัมภาษณ์แม่น้องไอซ์นะคะ คุณป้ายังอ่า ทานอาหารอยู่นะคะ นี่ด้านใน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ค่ะ